คือเสรีภาพมันเป็นลมหายใจนะครับ เพราะฉะนั้นยิ่งคนที่ทำงานทางด้านศิลปะทางด้านงานเขียนงานคิด ศิลปะทุกสาขาเนี่ยผมคิดว่าเขาต้องมีลมหายใจที่เป็นอิสระของเขานั่นคือเสรีภาพ เขาจะต้องอยู่ในสังคมที่มีความหลากหลาย มีความคิดที่เปิดกว้าง แต่ว่า3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมว่ามันมีนักคิดนักเขียนหรือกวีหรือคนทำงานศิลปะเนี่ย ที่ ผมคิดว่าเขาเบลอ เอาง่ายๆก่อนแล้วกันเอาเป็นว่าหลักการ <coughs> ว่าด้วยประชาธิปไตย มันหมายถึงอะไรมันหมายถึงการมีส่วนร่วมมันหมายถึงเสรีภาพมันหมายถึงความยุติธรรมมันหมายถึง สิ่งซึ่ง จะรักษาความเป็นคนไว้ ทำความเท่าเทียมกันที่เห็นชัดที่สุดในเชิงรูปธรรมมันก็คือ ก็จะต้องไปเลือกตั้ง อำนาจทั้งสามมันสับสน นะครับอำนาจนิติบัญญัติอำนาจบริหารอำนาจตุลาการมันไม่ได้แบ่งแยกกัน แล้วมันสับสนในลักษณะที่ทำให้เกิดผล ที่ทำให้สังคมต้องเทหน้าตักอะอย่างที่มีคนเขาใช้กันในบล็อกประชาไทยอะไรเนี่ยนะฮะบอกว่าตอนนี้รัฐกับสังคมเนี่ยเหมือนเทหน้าตักกรณีไอ้ไผ่เนี่ย นะฮะ <laughs> ว่าเขาจะเอายังไงกับมัน ซึ่งเป็นเรื่องที่ชัดเจนง่ายๆนะครับ ว่า เขาควรจะอย่างน้อยที่สุดเบื้องต้นก็ควรจะให้ประกันตัวแล้วก็ไปต่อสู้กันในทางศาลแล้วศาลก็ควรจะให้ความยุติธรรม เท่านั้นเอง